ก็สวัสดีเพื่อนๆ Autofun นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ และแน่นอนว่าด้านข้างผมนี่คือ ISUZU Mu X นะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญของการเปิดตัวของ ISUZU เนี่ยไม่ใช่รถใหม่นะครับ ซึ่งโมเดลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Mu X หรือว่า D-Max เนี่ยยังคงเป็นคันเดิม แต่ครั้งนี้ครับสิ่งที่ใหม่เลยคือมีการเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ครับ ซึ่งครั้งนี้ครับ ISUZU เขามากับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ นั่นคือเครื่องยนต์ 2.2 Ddi MAXFORCE นั่นเองครับ ก็ตัวนี้เรียกได้ว่ามาเติมเต็มแล้วกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง ISUZU เขามีเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าการมาของเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ยก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมจะขอเน้นไปที่เครื่องยนต์ 2.2 ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเครื่องยนต์ 3.0 เดิมเนี่ยไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนมาก ก็จะมีแค่เรื่องของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น 6 จังหวะเนี่ย ครั้งนี้เขามากับระบบที่เป็น Revtronic นั่นเองครับ แต่ครับไฮไลท์คือเครื่องยนต์ 2.2 ครั้งนี้ครับ เครื่องยนต์ 2.2 เนี่ย ถ้าเทียบกับตัว 1.9 แล้วเนี่ย ก็มีการปรับเปลี่ยนทั้งแรงม้าแรงบิดนะครับผม แล้วก็เรื่องของรอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับ จากเดิมนะครับเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ย แรงม้าจะอยู่ที่ 150 แรงม้า ครั้งนี้ครับมาอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับผม และแรงบิดครับเขาเพิ่มมาเป็น 400 นิวตันเมตร จากเดิม 350 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งไฮไลท์ของแรงบิดเนี่ยมันมาที่รอบต่ำด้วย ครั้งนี้มาตั้งแต่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีเลยครับ เพราะฉะนั้นการปรับจูนในส่วนของแรงบิดตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่บอกว่าเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยอาจจะออกตัวแล้วมันอืดใช่ไหมฮะ ครั้งนี้มาเป็น 2.2 มีการปรับแรงบิดที่ดีขึ้นนะครับผม แรงบิดช่วงต้นเนี่ยทำได้สูงเลยนะครับ ก็อยู่ที่ 250 นิวตันเมตรตั้งแต่ 1,000 รอบเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาแก้เรื่องของอาการอืดใน 1.9 นั่นเองครับ และนอกจากนั้นครับสิ่งที่ใหม่เลยในเครื่องยนต์ 2.2 ครั้งนี้ก็คือเรื่องของระบบเกียร์ครับ ครั้งนี้เขามากับระบบเกียร์ 8 speed Revtronic นั่นเองครับ เรียกได้ว่ามีการย่อยเกียร์ในการใช้เกียร์ได้มากกว่าเดิมด้วยของเดิมเป็น 6 จังหวะ ครั้งนี้ปรับมาเป็น 8 เลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกียร์ 1 2 3 4 เนี่ยตัวนี้มีการย่อยเกียร์แล้วก็ปรับในเรื่องของอัตราทดจังหวะรอบเครื่องยนต์ใหม่ด้วยทำให้ขับในแรงบิดส่วนต้นเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นนะครับผม นอกจากนี้ครับก็จะมีเรื่องของระบบเทอร์โบนั่นเองครับ ในส่วนของเทอร์โบครับตัวนี้ก็มีการปรับในส่วนของตัวลักษณะครีบเทอร์โบนะครับที่จะเป็นเรื่องของระบบทั้งวาล์วไอเสียไอดีนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ครับเขาเคลมว่ามีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้นถึง 10% เลยครับผมและแน่นอนครับว่าเครื่องยนต์ 2.2 บล็อกนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็นการเอา 1.9 มาขยายหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรไหมนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะคือต้องบอกว่าไทม์ไลน์ของ ISUZU ตอนนี้บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมีเครื่องยนต์บล็อกใหม่ทำไมรถมันไม่เป็นแบบ new model ไปเลยนะครับปกติแล้วเนี่ย ISUZU ก็จะเปิดตัวประมาณนี้อยู่แล้ว จะมีการเปิดเครื่องยนต์ใหม่ก่อนนะครับยังอยู่ใน body เดิม หลังจากนั้นก็มีการ minor change ในส่วนของตัว body ต่อมานั่นเองครับ และครั้งนี้ครับ ISUZU เนี่ยพอเปิดเครื่องใหม่ที่เป็นบล็อก 2.2 เขาก็มีการเพิ่ม line up ในส่วนของรุ่นย่อยด้วยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่รุ่นหัวเดี่ยวเลยที่เป็นรุ่น Spark นะครับผมก็คือจะเป็นตัว Spark ขับ 4 ครั้งนี้เพิ่มเกียร์อัตโนมัติมาให้ด้วยครับผมและอีกหนึ่งรุ่นครับก็คือรุ่นกระบะ 4 ประตูที่เป็นรุ่น V-Cross 3.0 ZP นั่นเองครับครั้งนี้ก็เพิ่มเกียร์อัตโนมัติมาให้ด้วยครับและรุ่นที่น่าสนใจคือด้านข้างผมนี่เลยครับนี่คือ Isuzu Mu X RS แต่ว่าครั้งนี้มากับพิกัดเครื่องยนต์ 2.2 นะครับผม ปกติแล้วเนี่ย RS ก็จะมีเฉพาะรุ่นท็อปที่เป็น RS ขับ 4 เลยเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ ครั้งนี้ก็เพิ่ม line up ขึ้นมาให้น่าสนใจมากขึ้นสำหรับคนที่แบบไม่ได้จะเอาขับ 4 แล้วก็ไม่ได้อยากจะได้เครื่อง 3.0 หรือถ้าเลือกเครื่อง 1.9 เนี่ยอาจจะอืดไปสำหรับ Mu X เนี่ยเขาให้ 2.2 มาแล้ว ก็คือคุณได้ 2.2 ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แล้วก็ยังได้การตกแต่งที่เป็นหน้าตาที่เป็นแบบ RS ด้วย ก็ขับผ่านๆเนี่ยมองเพลินๆนึกว่ารุ่นตัวท็อปที่เป็นรุ่นขับ 4 ด้วยซ้ำนะครับสำหรับครั้งนี้นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่มีการเพิ่มเติมครั้งนี้ก็คือใน Isuzu D-Max ครับเขาจะมีสีใหม่ให้เลือกด้วยนะครับ ก็จะเป็นสี Elbrus Grey นั่นเองครับ หรือว่าเป็นสีเทาแบบเทาแลมโบอะไรเงี้ยที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับ ส่วนเครื่องยนต์ 3.0 ที่มีจำหน่ายอยู่นะครับ ครั้งนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น MAXFORCE เหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มีการพัฒนาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีการปรับในส่วนของตัวกล่อง ECM นั่นเองครับ มีการปรับจูนเพื่อให้เรื่องของการเผาไหม้อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ครั้งนี้ก็จะเป็นระบบที่เป็น Lineartronic ด้วยครับ สามารถเล่นเกียร์ได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ line up ที่จำหน่ายอยู่ของ ISUZU ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกด้วยกัน 3 เครื่องยนต์นะวันนี้นะครับก็จะมีเครื่องยนต์ 1.9 เครื่องยนต์ 2.2 ตัวนี้ที่มาใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เครื่องยนต์ 3.0 นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องยนต์ 2.2 ตัวนี้ยังไม่ได้ประกาศราคานะครับ จริง ๆ วันที่เราถ่ายทำเนี่ยก็เป็นการ preview ล่วงหน้านะครับผมซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ ISUZU ที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ 2.2 นะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละ line up นะครับผมก็เรื่องของราคาอะไรเงี้ยก็จะรับกับในช่วงงาน Motor Expo พอดีเลยครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าในการ preview เนี่ยก็คือจะเน้นไปที่เครื่อง 2.2 นั่นเองเพราะว่า body ต่างๆครับตัวรถเนี่ยไม่ได้มีการปรับ option อะไรนะครับยังคงเป็น body เดิม option เดิมหน้าตาเดิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่ ISUZU มีเครื่องยนต์ 2.2 เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ISUZU แจ้งว่าเป็นการเติมเต็มนะครับสำหรับคนที่มองว่าเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยมันอาจจะอืดไปในการใช้งานนะครับหรือว่าบางคนมองว่าเครื่องยนต์ 3.0 ก็อาจจะอยู่เกินตัวไปไม่ได้อยากได้ถึงขั้น 3.0 นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ยก็จะมาเป็นการเติมเต็ม line up ของทาง ISUZU นั่นเองครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องยนต์ 1.9 ถือว่าเป็นตัวขายของทาง ISUZU เลยนะครับ การขายทั้งหมด 80% เนี่ยมาจากเครื่องยนต์ 1.9 ด้วยซ้ำนะครับ 3.0 อาจจะเน้นสำหรับคนที่ใช้ในเชิงพาณิชย์เป็นหลักด้วยนะครับผมอาจจะเน้นบรรทุก เน้นแรงบิดสูงๆ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ที่เยอะนะครับผม เพราะฉะนั้น 2.2 ก็ถือว่าน่าสนใจ หลังจากนี้เรามารอดูตลาดกันว่า คนจะให้การตอบรับยังไงกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ 2.2 ครั้งนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือการ preview ครับกับ ISUZU เครื่องยนต์ใหม่ครับ 2.2 Ddi MAXFORCE นั่นเองครับ สุดท้ายฝากติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Autofun Thailand ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ